อ่าสวัสดีครับผมผมเป็กซีล่านะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูต้นไม้ยักษ์นะครับที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับแน่บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นมากเลยครับตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมา หลากหลายนะครับผมอ่าให้ดูบรรยากาศก่อนนี่นะครับ โอ้โห อันนี้ยังไม่ใช่ต้นไม้ยักษ์นะครับมันแค่ต้นแบบ อะไรนะต้นนายางอะไรแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ต้นไม้ยักษ์จริงๆที่อยู่ด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็เดินเข้าไปสู่เส้นทางแล้วเนาะที่เดินเข้าไป นะครับ ถ้าสังเกตนะครับคือตอนนี้ก็คือ สองข้างทางนะครับก็จะมีร้านขาย อาหารร้านขายอะไรหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าแดดก็จะค่อนข้างจะแรงนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยจะร้อนหน่อย เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า แต่ผมเชื่อว่าข้างในมันร่มอ่ะเพราะว่า อ่าต้นไม้ใหญ่เยอะมากอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะต้นไม้ใหญ่เยอะมากมันก็ค่อนข้างจะร่มนะครับ นี่ครับร่มแล้วร่มแล้วครับ นี่นะครับเนี่ยดูนะครับ คือที่นี่ต้นไม้ใหญ่จริงๆนะ แต่นี่คือยังไม่ใช่ต้นไม้ยักษ์นะต้นไม้ยักษ์ก็อยู่ข้างใน คือร่มมากอ่ะ คือเดินเข้ามาประมาณร้อยถึงสองร้อยเมตรอะครับกว่าจะถึงข้างในนะครับ ซึ่ง อ่าสำหรับคนที่เดินไม่ไหวเนาะหรือบางคนขี้เกียจเดินเขามีจักรยานให้เช่าด้วยนะด้านหน้า สามารถแบบว่าเดิน เอ้ยไม่เดินเนี่ยปั่นจักรยานเข้ามาได้เลยเนาะ นี่นี่นี่ผมให้ดู คือ ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ ไปดูฮะ คือร่มรื่นมากครับ คือบริเวณอันนี้เห็นไหมฮะจักรยานนะครับให้เช่าปั่นเข้ามานะครับ คือร่มรื่นมากก็ปลูกต้นไม้เยอะมากนะครับผม เดินเข้าไปข้างในดีกว่า ต้นไม้ยักษ์นี่อยู่ข้างหน้าแล้วผมเห็น ยอดต้นไม้แล้วเออใหญ่จริงๆใหญ่มากมาก อุ้ย นะครับ โอ้โหชอบมากเลยบรรยากาศคือต้นไม้มันเยอะอะ ให้คุณดูยังไงดีนี่เห็นไหมฮะ ต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้เยอะมาก เนี่ยครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับผม อาจจะเป็นเพราะช่วงเที่ยงแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะ นี่ครับ เยอะมาก นะครับผม คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าว่า เป็นยังไงต่อเนาะ ต้นไม้ยักษ์เนาะก็จะทางด้านนี้ก็จะมีศาลอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ มีศาลอยู่ด้วยนะครับ นะครับ ต้นไม้ยักษ์ ถึงแล้วครับต้นไม้ยักษ์ครับเดี๋ยวจะให้อยู่ได้ดูไม่มีอะไรที่เห็นรากแวบๆแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมหา ที่คนน้อยๆก่อนนะแล้วเดี๋ยว จะให้ดูว่าต้นไม้อะ ใหญ่ขนาดไหนนะครับผม ต้นไม้ยักษ์จริงๆนะครับเขาก็มีชื่อของเขานะครับ เอ่อชื่อว่าต้นเลียงผึ้งนะครับ แล้วกว่าจะโตใหญ่ได้ขนาดเนี้ยมันใช้เวลายาวนานมากครับหลายปีนะฮะ ครับเห็นแล้วใช่ไหมครับอันนี้แค่รากนะครับผม เนี่ยรากใหญ่มากนะครับเห็นไหมครับดูครับ โอ้ สูงท่วมหัวเลยครับผม เห็นไหมครับ ต้นไม้ยักษ์คือต้นไม้ที่ใหญ่จริงๆเนาะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวสถานที่เที่ยวนี้ดูนะครับผม มีความร่มเย็นนะครับ ของต้นไม้นะครับธรรมชาติหลายๆอย่างนะครับ ถ้ามาช่วงเช้าๆหรือเย็นๆก็อาจจะ สบายกว่านี้เนาะพอดีผมมาช่วงพอดีมันเที่ยงอะมันก็เลยจะแดดร้อนนิดหนึ่งเดินมานิดเดียวถึงกับเหงื่อแตกเลย เอาละครับ ก็ถ้ายังไง ลองมาเที่ยวดูนะครับผมธรรมชาติ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยก็จะดีมาก <laughs> อย่าทิ้งขยงขยะนะครับผมก็ดูที่นี่ค่อนข้างจะเก็บ ทำทำความสะอาดค่อนข้างดีครับคือรักษาความสะอาดดีมากเพราะฉะนั้นเรามาเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวก็ อย่ามาทำให้สถานที่ท่องเที่ยวมันสกปรกให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ให้เรารู้สึกมาแล้วสดชื่นแบบนี้ต่อไปนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย